คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะวันนี้ต้อมมีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะเพื่อนๆชุดเลขสามตัวและสี่ตัวมาฝากนะคะก่อนอื่นเรามาดูผลของวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมากันก่อนนะคะ ผลออก สามหนึ่งเก้านะคะเพื่อนๆแล้วก็เจ็ดสามนะคะเราหลุดนะคะเพื่อนๆ ออก เจ็ดสามหนึ่งเก้านะคะเราหลุดค่ะเพื่อนๆต้องต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆที่ตามชุดสามตัวและสี่ตัวเนาะเพื่อนๆคะเข้ายากมากเลยนะคะยังไงเราก็ไม่หมดหวังเนาะเราไปตามกันต่อนะคะต้องมีมาฝากอย่างละสี่ชุดนะคะไม่มากและไม่น้อยจนเกินไปเนาะเรามาดูชุดแรกกันเลยนะคะ สี่เก้าสี่ค่ะ แปดหนึ่งศูนย์ ศูนย์สามเก้า ศูนย์ห้าสองนะคะเราไปดูชุดเลขสี่ตัวกันต่อเลยนะคะ หนึ่งสี่เก้าสี่ หนึ่งแปด หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์นะคะเพื่อนๆ สี่ศูนย์สามเก้า แปดศูนย์ห้าสองเพื่อนๆคะชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยเนาะ แล้วที่สำคัญนะคะต้องเน้นย้ำไว้ตลอดเนาะอย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะ ต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะรวยรวยเฮงเฮงปังๆนะคะวันนี้รับทรัพย์นะคะหวยหุ้นนะคะเพื่อนๆหวยฮานอยเนาะแล้วก็ทุกๆลาวนะคะเพื่อนๆวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย